สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ มาผมวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction Simulator สามเหมือนเช่นเคยครับผม นี่ครับท่านผู้ชมอยู่กับนางงานบ่อดินนะครับ ตอนกลางคืนครับผม มืดมืด มืดมืดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ไปงัดครับผมงัดอย่างเดียวโอเค นี่ครับปึ๊บ ไม่ขึ้น โอ้โหงัดไม่ขึ้นวะ นี่ นี่เลยครับท่านผู้ชม ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ บ่อดิน อี พี สามครับผม อี พี สาม ปิดปากบ่อครับผม นี่แหละครับผมวิธีการปิดปากบ่อเดี๋ยวผมไม่นี่ก่อน เมื่อกี้คือเสียงมันลดเองนะท่านผู้ชม แบบผมไม่ได้ตั้งเสียงไว้ ปึ๊บ งัดอย่างเดียวครับผม ไม่ติดว่ะ นี่เดี๋ยวเราค่อยๆปูไปครับผม โอเค เดี๋ยวเราขยับรถดำไปอีกก่อนนะผม ปึ๊บ ปึ๊บโอเคน่าจะประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะ นี่ครับผมไป เดี๋ยวเดินหน้าเดินหน้านี่ ปึ๊บ ระวังไหลตกบ่อผมระวังไหลตกบ่อ เนี่ยผมเราก็ค่อยๆทำไปนะครับ เราค่อยๆทำไปครับท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่ครับผมค่อยๆขุดเจาะไปนะค่อยๆขุดขุดไป ผมว่าน่าจะไม่เกิน อี พี สิบน่าจะเสร็จนะ นี่ครับผม โอ้ยทำงานตอนกลางคืนครับท่านผู้ชม นี่มืดมืด ปิดปากบ่อครับผมปิดปากบ่อครับ เดี๋ยวผมเอาสูตรบูมลองดู ปึ๊บ ได้นะนี่ แต่ว่าโอเคอยู่มันถึงอยู่นะครับ ไป นะครับมุมมองภายในนะท่านผู้ชมคือมันบังคับง่ายดีครับผม งานจะได้ออกมาไว นี่ สุดหล่อบอดินครับผมสุดหล่อบอดิน ไปครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ